งามเลยจ้า
สวยๆเลยครับ
มานี่มามีแต่ตุ่มๆสามดอก
มีได้สามดอก <laughs> แต่ว่าเห็ดผึ้งขาลายกับสามดอก
จ้ะงามๆเลย
มาพอเป็นเงาอีกเลยพี่น้อง แถมแถมแถมว้าว
อืม
สุดยอด สมสะอ้อนเฮ็ดส้นแห้งดอกงามเลย
เป็นขาลายดอกตุ้มๆเลยจ้ะดอก อวบๆเลยสู้นี่
เป็นเงาเลยครับ
ดอกใหญ่แห้ง
เห็ดองค์นงยักษ์นี่ครับ
ออกแล้วจ้า
เบิ้ง
ดอกดอกดอก
มีแต่ดอกใหญ่ๆเห็ดองค์นกโอ้โห
ขาเป็นขาจ้ะ
ดอกตุ้มๆสีนะพอดีครับ ดอกตุ้มสวยๆแล้วครับเห็ดองค์นกยักษ์ครับ เห็ดผึ้งขาวครับ
มีผึ่งไข่เนาะ
อืม
นี่จ้ะ
แกงแสบ
กำลังงามเลย
ออกอยู่ข้างทางเลยครับ
เก็บในของน้ำทางนะจ้ะแต่ได้มาสังขะ
ตั้งจะโดจะเดอยู่นี่
หลายไง
สุดยอดเลยสามดอก
สามดอกเลยจ้ากำลังออกใหม่เลย โอ้
พออยู่สองดอก กำลังตุ้มๆครับ แค่นี้ เห็นจากลายอะไร ออกยังมากินเขาเลยครั้บ
โอ กินเขานำเก็บเห็ดไปนำ นี่นะคะเป็นว่าสังขะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมก็สลัดนะครับพามาเก็บเห็ดอยู่ที่ป่าบ้านคะนาครับตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้มา ชุดแรกมื้อแรก มาลุ้นกันครับว่าเฮาสิหมานเห็ดหยังแน่ไปกันเลยครับ หาเบิ่งงมดูก่อน เมื่อกี้พออยู่ดอกหนึงครับ ก็สิเข้าป่ากระด้งครับก็ต้องทาครีมของเพิ่นก่อนละครับนี่
อืม
จุฬาเซรั่ม หน้าเราดีขึ้นเยอะเลยครับ ชุ่มชื่นขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวจะเข้าไปตั้งด้านหน้าเฮานี่ล่ะ ดอกตุ้มๆเลยครับนี่คือเห็ดผึ้งดำครับ
ดอกสวยๆเลยจ้านี่
ดอกกำลังงามเลยมื้อนี้ ตุ้มๆครับด้านหน้าครับ
ดอกใหญ่เขาติดฝน
เห็ดกอแดงไงครับกำลังขึ้นเลย
กำลังออกจ้ะ โอ้ออกในหางใหม่ไม่ไรอ่ะ
เห็ดโคนเห็ดไข่ครับ
โอ้สองถึงสามดอกคุณ
แม่น
กำลังออกเลยจ้ะ ไข่ออกอีกแล้ว ไปย่างปิ้งตำพริกจ้ะ น้ำพริกก็แซ่บ
อีกดอกนึง เห็นไหม ดอกนึงครับ
ไข่ออกอีกแล้ว
<laughs>
ดอกงามเลย ไข่หอม
หอมมะลิครับ
นี่ล่ะค่ะ ไข่หอมตำน้ำพริกแซ่บ
เห็ดไข่เขียวครับ ดอกตุ้มๆก็มีครับ
เพิ่นคือสิเคลียร์เอาเนาะ จุ่มอะ
ออกหลายหอมนี่ ดอกงามพอแล้วเด้อ แต่ขอนใหม่ครับ
ฝนตกใส่เนาะ สีเขียวดอกนึง
นี่ครับ
ไข่เขียวจ้ะ
แกงแสบคือเห็ดลังแหล่ครับ หมดตะน้อยระวังเด้อ เห็ดผึ่งขาลายครับแล้วเห็ดผึ่งเลือด เห็ดผึ่งกระเบ้าครับ ผึ่งดำคู่นึงครับ คู่หูเลยตัวสองดอก สองดอกงามๆเลย หลอดตาเขา
สองดอกจุ่ม
ผึ้งดำครับ
โอ้ยฝนแห้งบ่เก็บลงบ่
เห็ดขาวดินเราเห็ดขาวแป้งครับ ดอกงามอยู่ โอ้ ดอกตูมงามมากเลย แต่ต้นใหม่นะครับ ครับเห็ดผึ้งดำครับ
เป็นตัว
สองดอกงามๆเลยครับ เห็ดผึ้งดำนี่ก็แกงแซ่บแม่งครับ บ่ต่างจากเห็ดผึ้งทั่วไปแต่ผมมักว่า ขานี่กรุบๆดีครับในเนื้อแน่น
อืม จูหน่อยเนี่ย อืมจูหน่อย
ใบไม้โป๊ไว้ มันไม่ขึ้นเหมือนล้างบาง เห็ดผึ้งขาวน้อยครับ เห็ดไข่เขียว ดอกงามมะลิครับ
ดอกจ้ะ ดอกงามเนาะ
เห็ดผึ้งแดงดอกนึงครับ ดอกงามๆเลยครับ ดอกนึงครับอยู่ข้างใน สองดอกงามๆเลยครับ
ดอกงามๆเนาะ ดอกงามเลยจ้ะดอกนี้เนาะ
กับดอกนี้ต้นไม้
อืม ผัดออกเนาะ
กำลังออกครับ
ดอกงามแฮะ
อันนี้ดอกงามไหมครับดอกใหญ่ๆเลย
โอ้มีดอกใหญ่จ้ะ งามเนาะ
อาด
ดอกใหญ่แฮง
เห็ดองค์งยักษ์นี่ครับมาเบิ่ง
ออกแล้วจ้า ดอกดอกดอก อ๋อ
มีแต่ดอกใหญ่ๆเห็ดองค์นกโอ้โห
ขาเป็นขาจ้ะ
นี่ครับข้างใน ดอกนี้สลัด เหยียบดอกตูมมันเด้อ โอ้โห
ดอกนะจ้ะดอกดอก
แกงแซ่บ
อืม
จะออกพร้อมกับกับเห็ดอันนั้นล่ะ เห็ดโพน ดอกตุ้มๆสีนะพอดีครับ ดอกตุ้มสวยๆแล้วครับเห็ดองค์นกยักษ์ครับ สะอ่อน คนทั้งหน้าก็มีอู้เห็นบ่
ไส
ทั้งไหนเนาะพูด
อือพู้น
เออไปครับ ชาวบ้านเขาขึ้นมาหาเห็ดนี่แหละคิดว่านะ องค์นก
ดอกนี้เนาะ
ปวกกินได้อยู่
อุ้ยมันถูกฝนแหม
ดอกหนึงถือฝนเนาครับ
พี่น้อง โอ้
ดอกดอกใหญ่สมิธพูนเลยครับดอกเห็ดไข่
ยดอก เห็ดองค์นกเด้อจ้านี่เบิ่งดอก
ปุ่มขาเนี่ย
องค์นกสังขะ
อภิมหาดอกเห็ด
ดอกเห็ดจ้าดอกเห็ด
เห็ดหลังแหล่ดุ้งครับดอกหนึ่ง
กำลังออกบ่
ถึงแดงครับ จังสี่ละเฮ็ดจังสี่แต่ก่อนเราเก็บอยู่ในป่าสะแบงกันบ่
อืม
เต็มกระตาเลยครับ มื้อนี้เก็บเห็ดหลากหลายครับเลยครับให้พี่น้องได้เบิ่ง
ดอกงามๆเลยเห็ด
เมื่อวานเอาไปใส่เบ็ดบ่ได้มา
เห็ดเลยบ่า
ว่าพายุเขาเลยบ่ได้มาครับ ย่านพายุ ฝนตกลมแรงต้นไม้หักใส่
อันนี้เฒ่าคือสิบ่
ด้านพ้นก็มีตลาดทั้งหน้า
หึ
ทั้งหน้า
ออกตุ้ม
ทั้งหลังงามตลาดดอกตุ้มเหมือนกัน
หือ หือบ่งกิน
ดอกนี้งามๆเลยครับรูปหัวใจ กำลังตุ้มๆเลยครับส่วนนี้ สะออนดอกเห็ดปะครับ งามงาม แกงกรุบกรุบก็ดีแซ่บครับนี่แหละ ยางอ่อมปลาอ่อมดง
ออก ออกนั่น
มาพออยู่สองดอก กำลังตุ้มๆครับ แค่นี้มัน ได้เห็ดหลากหลายอะไร ดอกบ้านเนี่ยเหรอเอาไปได้ครับเอาไว้เป็นเสื้อครับ เห็ดผึ่งขาวครับ
นี่ผึ่งไข่เนาะ
อืม
นี่จ้ะ
แกงแสบ
กำลังงามเลย
เป็นเหงาเลยครับ สามดอกที่บานแล้วครับ เบื้องด้านล่างพอไหววะนั่นบ่ไหวบ่ไหวแล้วครับ
บ่ไหวบ่ไหว
แต่เป็นเสือครับ เห็ดโพนครับโดยเห็ดตะไคร้ เริ่มบอกทัวแล้ว ไก่เยอะสนะ คือขนมเค้กเลย สงสัยหิวเข่าวล่ะครับ กระตาใหญ่แห้งเลยครับมื้อนี้ มานาลีครับ ไข่เขียว
ดอกงามเนาะ
สวยๆแล้วครับสามดอก เห็ดแอบในต้นไม้ <laughs>
ไม่เอาอ่ะ
เห็ดตุ่มแต่ครับ บ่ต้องเอาดอกแล้วเอาไว้หั่นล่ะเป็นเสื้อ
นี่จ้ะ
เห็ดไข่เขียว ด้านหน้านี้แดงบ่สำหรับนะบ่นะ
อืม
ดอกงามอยู่นะ
เห็ดสีชมพู
ดอกชมพูเลย
บ่เอามาเห็ดบ่ไปเก็บ
ออกยังมากินเขาเลยครั้บ
โอ ยกินข้าวนำเก็บเห็ดไปนำ นี่ล่ะค่ะเพิ่นว่าสังขะ ดอกหลายจ้าอยู่เนาะ
อ่ะคาแต่ดอกนี้ครับ
จ้ะเราจะแต่ดอกกำลังกินนี่จ้ะตุ่มๆเลย
ดอก
จั่งสิปิดไว้ โอ้นี่กำลังออกเต็มเลยเต็มเลย เต็มเลย
เต็มกระตาเลย
เต็มเลยเต็มเลยมื้ออื่นบ่มาดอก
ออกอยู่ข้างทางเลยครับ
เก็บในท้องนำทางน่ะจ้ะถ้าได้มาสังขะนี่
ตั้งจะโดจีเดอยู่นี่
หลายแน่ ดอกกำลังงามนะ ต้นไม้เบาโยงเลย
โอนประจำเจ้าของเนาะ ตูม
ตุ้งจ้ะ
เห็ดผึ้งดำครับ
แดดฝน
ว่านนี่พอดีแล้วดอกนี่ โอ้ย ขา ดอกงามครับ สุดยอดเลยสามดอก
สามดอกเลยจ้ากำลังออกใหม่เลย โอ้ เห็ดแบบนี้มันแนมยาก
<laughs> ไม่ต้องปิดเนาะ เห็ดมันปูกำลังออกครับ
เนาะ โอ้ เอาดู
ไปผัดแซ่บเลยนะ ขั้นตอนการเฮ็ดกินเห็ดชนิดนี้ครับเนื่องจากว่าจะมี ความเหม็นขิวและเหม็นเขียวนะครับ แนะนำว่าต้มน้ำลวกออก ต้มน้ำลวกก่อนครับ แล้วก็นำไปผัดเฮ็ดกินได้สุด
อ้าวตัวผู้ ฝนแห้งบ่
อืม
กำลังออก
นำไปผัดหรือว่าแกงก็แซ่บครับ แต่ว่าขาจะแข็งนิดหน่อย ออกไปออกน้ำเทียมเลย กินจะคล้ายๆกับเห็ดแหกนะครับหรือว่าเห็ดตีนแรดครับกินคือกันเลยเนี่ย วิธีการเฮ็ดกินคือกันครับบ่ต่างกันเลย อ่ะเอาละ ดอกงามเลยครับ นี่ยังถือว่าดอกน้อยอยู่เด้ แต่มาเจอโฮมใหญ่ๆเต็มกระตา ส่วนมากจะอยู่แถวๆค่ายทหารครับหรือว่าไต่พระลงมา ส่วนนั้นผมไปเก็บก็จะหมวยปีก่อนพูนครับ หลายแห้ง ดอกงามๆสิครับ มื้อนี้ได้เห็ดหลากหลายให้เบิ่งครับจุใจเลย ที่บ่ทันได้คือเห็ดละโงก บ่ทันเห็นเลยครับ เห็นเห็ดละโงกแดงอยู่ดอกนึงแต่มันบาน เอาครับ โอเคไป
เออเราบ่เออ
<laughs> น่าจะหั่นตั้งแต่ที่แรกเนาะ
อืม
นะ ใส่กับตาเฮาครับ
เขาบ่ดีค่ะแม่ปวด เป็นสิตกบ่ มันเองก็ขอห้อง
เป็นไงสลันสุดยอดเนาะมื้อนี้เนาะหมานอีหลีครับ มักแต่เห็ดองค์นกแล้วดอกใหญ่ดิ จะไปหมายทางหน้าอีกหมายหนึ่งครับ ไปเบิ่งเห็ดสิออกบ่ คัดเอาดอกงามๆของเห็ดขาวดินครับ ไปไว้ทอดใส่ไข่ให้ลูกชายก่อน แซ่บยายหมวยก็มักคือกันครับ แต่ก่อนเราก็ใส่กุ้งซุมื้อเอาเห็ดจั่งซี้ทอดใส่แซ่บแรง เห็ดซบนกแขกครับ
งามเนาะ อ๋อเดียว
เห็ดหาดดอกหนึงครับ
งามเลยจ้า
สวยๆนะครับ
มามีมากมีแต่ตุ่มๆสามดอก
มีแต่สามดอก <laughs> แต่ว่าเห็ดผึ้งขาลายก็สามดอก เอ้ย
จ้ะงามๆเลย ผึ่งจ้า
ผึ้งกระเบ้า เห็ดผึ้งแดงหลังแตกครับดอกหนึ่ง กินได้ครับแซ่บ มาดอกหนึงครับสลัน มาพอเป็นเงาอีกเลยพี่น้อง แถมแถมแถมว้าว
อืม
สุดยอด
งามมาก
อันนี้ซีฐานเถือ
หนุกเหงาเลยจ้ะ หนุกเหงาเลยจ้า
ไม่ต้องปิดไว้นะครับมันจะไม่เสือล่าครับพี่บอล
กำลังออกมาเนาะ
ดีครับดอกนี้เรื่องนี้ครับ ครับ สมสะอ้อนเฮ็ดส้นแห้งดอกงาม
เป็นขาลายดอกตุ้มๆเลยจ้ะ
ครับนี่ปิดทั้งนะครับกดอะไรครับ
โอ้ย
ไม่ต้องเลยเหยียบเรื่องน้ำเลย
โอ้ยกันห่างกันเนาะ
เอาไปทีละ <laughs> งาม
เขาต้องไปเบิ่งแค่นั้น ดอก อวบๆเลยสู้นี่
ครับออกไปแล้วพุ่นบ่ หอมมันไม่หอมเลยครับ โอ้ แต่เฮ็ดสามดอกคือจังร้องเพลงมาสุดทาง ดอกนี้ครับ แดง เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดโพนครับ ผึ้งดำดอกนึงครับ ขาลาย นี่ดอกเดียวทุ่นๆเลยครับแต่ว่าดอกใหญ่ดอกงามแห้ง
โซนนี้ดอกงามอีหลีจ้ะ ดอกสีใหญ่เนาะ ที่เคยเก็บ
นี่ก็ดอกบานครับ
ปวก
ขาปูแล้วก็ดอกสลัด
เนาะปวกกินบ่
ไว้ปวกกิน เห็ดบดดินกำลังออกรั้วนี่ครับ ดอกงามแห้งครับเลย เห็ดผงถ้ำมะลิ
แข็งแข็งขาขาวด้วยเห็นบ่ ทอง แต่ทองสีนี่ได้
อืม
ตัวออกก่อนออกหลังออกก่อนก็เท่าไป
โอ้บ่เอาดอกนะเอาปกเอาพี่ดูวะ
ปวก เอาขึ้น
นี่ครับดอกงามๆ
แต่โซนบางโซนก็ดอกใหญ่
เห็ดผึ่งเขาน้อยครับ ครับมื้อนี้สุดยอดแห้งครับหมาแห้งครับกระต่ายเต็มจนหล่นเลยครับพี่จนพูดเลย ถือว่าสุดยอดทั้งสาหร่ายมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ครับมาหากันอยู่ที่ป่าบ้านคะนาตำบลตะตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ เห็ดมื้อนี้หมาน
อืม
คือว่าเก็บมาเรื่อยๆตามโฮมตามหมายเก่าๆครับ มีทั้งดอกตุ้มดอกบ้านเนาะมันเป็นช่วงเห็ดซ่าเลยครับแต่ว่าต้องหุงโฮมตาบ่หุงโฮม หาด้านบนนี่บ่ผ่านเด้อครับย่างใกล้ครับนี่เห็ดเน่าผลงาน หวังว่าคลิปนี้พี่น้องคงจะถูกใจนะครับ จังไดก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจผมกับสาหร่ายน้ำแน่ไปพบกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้ยหนักเนี่ยครับกระตาไม้ครับอันนี้ประมาณ ห้ากิโลเดี๋ยวยี่ดิหนักแข้งเลยครับมีแต่ดอกตุ้มครับแต่พอดีบึงหนึ่งแรกหนึ่งแรกบักกลับบ้านแล้วครับ
อืม ผลงานของเฮามื้อนี้จ้า มาเบิ่งกัน นี่ได้เห็ดผึ้งไข่หรือเห็ดผึ้งขาวจ้ะ เห็ดผึ้งแดงขาลาย เนี่ยเห็ดผึ้งขาเลือดขาลายนี่จ้ะ ดอกตุ้มๆงามๆ ได้ละโงกมาสองดอกจ้ะ เห็ดผึ้งหลังเขียว เห็ดองนก แล้วก็เห็ดผึ้งเขาจ้ะ
อืม ครับอ่ามันมาครับยังบ่ทันจบครับยังบ่ทันจบสลันยังบ่ทันจบ
แม่น
เห็นบ่นี่
โอ้
เหลือไปเห็น <laughs> ออกข้างทางเลย
ย โอ้นะ
<laughs> คือจังบ่เห็นเนาะเฮาเนาะ
เฮ็ดได้ไหนล่ะก็บ่มีติล่ะ
มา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  <laughs> โอ้ประทับใจแฮงครับ
โอ้ ยว่าสิ
เอาข่อยเป็นน้ำแนมบ่โย
นี่ราคาที่ได้หลายแน่ก็เห็ดผึ้งนี่จ้ะ <laughs> โอ้ยดอกแหม
ออกข้างทางเลย
ในทางเลยจ้า ออกหลายอยู่จ้ะ
เอาเอาแต่เป็นไงในกระตาลำกันนี่เจอแล้วครับมื้อนี้ครับ
งามเลยจ้ะ